สวัสดีค่ะ พ้อกับอีเต้ยเตะตีนแตกอีกคือเก่าแล้วล่ะค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อในวันที่ 7 มีนานะคะ มาเบิ่งโปรแกรมการถ่ายทอดสดฟุตบอลนะคะ มาเบิ่งลีกแรกเลยนะคะ ลีกเอิงค่ะพี่น้องค่ะ ในเวลาตี 2 ครึ่งนะคะ ตูลูสพ้อกับโมนาโกนะคะพี่น้องค่ะ ส่วนลีกที่ 2 นะคะ เป็นลีกอังกฤษแชมเปี้ยนชิพนะคะพี่น้อง นอริชซิตี้พ้อกับออกซ์ฟอร์ดนะคะพี่น้องค่ะ ลีกที่ 3 นะคะ บุนเดสลาลิกาเยอรมันค่ะพี่น้องค่ะ กลัดบัคพ้อกับทีมไมนซ์พี่น้องค่ะ แล้วก็ลีกสุดท้ายนะคะ ในเวลาตี 2 45 นาทีนะคะ เป็นลีกกัลโช่เซเรียอานะคะพี่น้องค่ะ กายาลีพ้อกับเจนัวนะคะพี่น้องค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ นี่คือโปรแกรมการถ่ายทอดสดของในค่ำคืนนี้นะคะ ส่วนผลวิเคราะห์ของอีเต้ยตีนแตกนะคะพี่น้อง ในลีกแรกนะคะ ลีกเอิงพี่น้องค่ะ อีเต้ยตีนแตกมองไปที่คู่โมนาโกนะพี่น้องค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ติดตามนำนะคะ ส่วนลีกที่ 2 นะคะ อีเต้ยมองว่านอริชนะพี่น้องนะ ลีกอังกฤษนะพี่น้อง ไปเบิ่งผู้บ่าวผู้ดี ไปทางนั้น ลงมามันยิงแท้แน่นอนนะพี่น้อง อย่าลืม ส่วนลีกที่ 3 พี่น้อง ลีกบุนเดสลาลิกาเยอรมันพี่น้องขา อีเต้ยมองไปทางกลัดบัคนะพี่น้อง กลัดบัคจังใดก็มันแท้แน่นอนพี่น้องจ๋า อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมเด้อ ลีกสุดท้ายพี่น้อง กัลโช่นะพี่น้องนะ อีเต้ยมองไปทางเจนัวพี่น้อง ผู้บ่าวเจนัวก็ดีเด้ งานดีเด้พี่น้องเด้ ก็สำหรับผู้ใดที่มักข่าวสารกีฬาดีๆ พี่น้อง ติดตามได้เด้อ ในเตะตีนแตก พ้อกับอีเต้ยนี่ล่ะ คือเก่านี่ล่ะ อีหน้าห่างๆ หน้าดีๆ หน้าสวยๆ แบบนี้ล่ะค่ะ ก็อย่าลืม ผู้ใดอยากเบิ่งได้ลิงก์เบิ่งบอลนั้น ใต้คอมเมนต์ อย่าลืมซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้นำเด้อ อย่าลืมเด้อ